นางร้องไห้ เสียงคร่ำครวญที่หายไปในประวัติศาสตร์ ในห้วงแห่งความโศกเศร้า เมื่อการพลัดพรากมาเยือน หลายวัฒนธรรมในต่างก็มีวิถีการแสดงออกถึงความอาลัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หนึ่งในธรรมเนียมอันเก่าแก่และเปี่ยมด้วยมนต์ขลังที่เคยดำรงอยู่ในราชสำนักไทย ก็คือนางร้องไห้ครับ ชื่อที่อาจชวนให้เข้าใจผิด คิดว่าเป็นการร่ำไห้ฟูมฟายนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคือศิลปะแห่งการคร่ำครวญครับ ผ่านบทเพลงอันประณีตนะครับ เพื่อสรรเสริญคุณความดีแล้วก็ระบายความโศกเศร้าแด่ผู้ล่วงลับครับ ธรรมเนียมนี้ไม่ใช่การแสดงออกถึงความเศร้าส่วนตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นพิธีกรรมที่สะท้อนถึงคติความเชื่อและก็สถานะทางสังคมในยุคสมัยนั้นได้อย่างลึกซึ้งล่ะครับ ธรรมเนียมนางร้องไห้เนี่ยมีรากฐานมาจากมอญร้องไห้นะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการแสดงความอาลัยของชาวมอญครับ ที่เน้นการขับขานบทเพลงพรรณนาถึงความดีงาม และก็คุณูปการของผู้จากไปครับ การรับอิทธิพลนี้เข้ามาในราชสำนักไทยเนี่ยได้ถูกปรับเปลี่ยนและก็ผสมผสานให้เข้ากับบริบทของพิธีการในราชสำนักนะครับ กลายเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีพระบรมศพที่สำคัญยิ่งครับ และก็ได้รับการปฏิบัติสืบเนื่องมาหลายรัชสมัยครับ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และก็เจ้านายชั้นสูงอย่างสง่างามและก็เปี่ยมด้วยความหมายนะครับ จากหน้าประวัติศาสตร์สู่การเลือนหายไปตามกาลเวลาของนางร้องไห้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรมที่แสดงถึงความเศร้าโศกเท่านั้นแหละครับ แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ชวนให้ค้นหาถึงที่มานะครับ บทบาทและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เรื่องราวเบื้องหลังของนางร้องไห้เนี่ยจะพาเราย้อนกลับไปสัมผัสถึงความเชื่อคติชนนะครับ และก็ค่านิยมของสังคมไทยในอดีตครับ รวมถึงเหตุผลที่ทำให้ธรรมเนียมอันงดงามเนี้ยค่อยๆจางหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ในที่สุดครับ ทั้งหมดนี้จะเปิดเผยถึงมิติทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนที่แฝงอยู่ในแต่ละช่วงชีวิตของคนไทยแต่โบราณครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้เนี่ยจากบทความและหนังสือหลายเล่มนะครับ โดยเฉพาะหนังสือธรรมเนียมพระบรมศพและพระศพเจ้านายของดร.นนทพรอยู่มั่งมีครับ รวมไปถึงบทความของคุณเมคาวิรุณหกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอแหละครับ เมื่อบุคคลที่เคารพรักจากไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับ ก็จึงมีธรรมเนียมในงานศพที่แสดงความอาลัยแด่ผู้ล่วงลับครับ โดยวิธีการต่างๆ รวมทั้งนางร้องไห้ครับ ก็เป็นอีกธรรมเนียมหนึ่งในพิธีของราชสำนักที่จัดขึ้นในงานพระบรมศพ ซึ่งการร้องของนางร้องไห้ที่ไม่ได้ร้องออกมาจริงๆเนี่ยทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงรำคาญพระทัยเลยล่ะครับ การมีนางร้องไห้ในราชสำนักเนี่ยอาจจะได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาจากมอญนะครับ ซึ่งติดต่อสัมพันธ์กับไทยมาเป็นเวลานานครับ ในประเพณีมอญเนี่ยพวกรับจ้างร้องไห้เนี่ยก็จะมีเสียงร้องนำโอดครวญครับ จนนำมาตั้งเป็นชื่อทำนองเพลงว่ามอญร้องไห้ครับ ที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเลยครับ เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยทรงปาฏิหาริย์ให้พระบาททะลุออกมานอกโลงครับ เพื่อให้พระมหากัสสปะบูชานะครับ ฝ่ายพุทธบริษัทที่ยังไม่บรรลุพระอรหันตผลเนี่ยก็ร้องไห้กันระงมครับ ก็จึงสืบเป็นประเพณีมาครับ เมื่อบิดาหรือครูบาอาจารย์เนี่ยตายไปครับ ลูกหลานและศิษย์เนี่ยต้องไปร้องไห้ แสดงความกตัญญูกตเวทีครับ ก็จึงเกิดเป็นผู้เชี่ยวชาญร้องไห้รำพันครับ แล้วก็มารับจ้างร้องเป็นพิเศษเกิดขึ้นแหละครับ ผู้เป็นมอญร้องไห้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหญิงที่มีอายุมากนะครับ แล้วก็จะร้องในกรณีที่สมภารเจ้าวัดที่เคารพนับถือของประชาชนมรณภาพครับ ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยนิยมที่จะทำกันหรอกนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยปรากฏหลักฐานการมีนางร้องไห้ในคำให้การคุณหลวงหาวัดครับ อธิบายถึงการจัดงานพระราชพิธีพระบรมศพของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับว่าได้เกณฑ์นางสนมกำนันมาเป็นนางร้องไห้ครับ ซึ่งในการร้องไห้เนี่ยจะควบคู่กับการประโคมมโหรีปี่พาทย์ ในคำให้การคุณหลวงหาวัดเล่าไว้ว่าอย่างนี้ครับว่า แล้วจึงกะเกณฑ์ให้พระสนมกำนันทั้งปวง มานั่งห้อมล้อมพระบรมศพแล้วก็ร้องไห้เป็นเวลาหน้าที่เป็นอันมาก แล้วมีนางขับรำเกณฑ์ธรรมมโหรีกำนันนารีน้อยๆงามๆดั่งกินนอนกินรีมานั่งห้อมล้อมขับรำทำเพลงอยู่เป็นอันมาก แล้วจึงให้ประโคมค้องกลองแตรสังและมโหรีปี่พาทย์อยู่ทุกเวลา ธรรมเนียมการศพแบบนี้แหละครับกระทำสืบเนื่องกันมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยโปรดเกล้าให้จัดงานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งมีนางร้องไห้นะครับแล้วก็มีการประโคมกลองชนะตามเวลาครับเหมือนอย่างที่พระมหากษัตริย์แต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเลยครับ นางร้องไห้นี่เป็นธรรมเนียมโบราณครับเคยดำรงอยู่คู่กับพิธีศพของชนชั้นสูงนะครับโดยเฉพาะในพระราชพิธีพระบรมศพของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ในราชสำนักไทยครับ ก็อย่างที่ว่าแหละครับว่าคำว่านางร้องไห้เนี่ยอาจจะสร้างความเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นการฟูมฟายด้วยน้ำตาครับ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคือการขับร้องบทเพลงซึ่งเป็นบทเพลงคร่ำครวญนะครับที่มีแบบแผนนะครับเพื่อแสดงความอาลัยและก็ยกย่องคุณงามความดีและก็ระบายความโศกเศร้าออกมาในรูปแบบที่ประณีตงดงามนะครับ ธรรมเนียมนี้อย่างรากลึกมาจากวัฒนธรรมมอญโบราณที่เรียกว่ามอญร้องไห้ครับซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและก็ได้ถูกปรับประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของราชสำนักไทยมาอย่างยาวนานครับก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลานะครับ อิทธิพลของวัฒนธรรมมอญเนี่ยได้เผยแพร่ขยายเข้ามาในดินแดนสุวรรณภูมินี้อย่างลึกซึ้งครับ และมอญร้องไห้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในธรรมเนียมที่ไทยได้รับมาปรับใช้ครับ มอญร้องไห้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจเท่านั้นนะครับแต่เป็นการแสดงออกถึงความเคารพความรักและก็การสรรเสริญคุณงามความดีของผู้ที่จากไปครับผู้ร้องเนี่ยจะขับขานเป็นบทเพลงนะครับคุณผู้ฟังครับมีทำนองโหยหวนเยือกเย็นครับแต่ว่าเปี่ยมด้วยความหมายแล้วก็บรรยายถึงเรื่องราวชีวิตความสามารถเกียรติยศและก็คุณูปการของผู้ตายที่สร้างไว้ครับ เนื้อหาของบทเพลงก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานะบทบาทและก็คุณงามความดีของผู้ล่วงลับแต่ละคนครับซึ่งแตกต่างจากการร้องไห้ทั่วไปที่ไร้ทิศทางและก็ควบคุมไม่ได้นะครับ ในอดีตเนี่ยชาวมอญเนี่ยมักจะใช้ผู้หญิงสูงอายุครับซึ่งอาจจะเป็นญาติใกล้ชิดของผู้ตายหรือผู้ที่มีความสามารถในการขับร้องและประพันธ์บทเพลงแบบด้นสดนะครับเพื่อมารับหน้าที่นี้ครับแล้วก็ให้การจากไปของผู้ตายเนี่ยได้รับการยกย่องอย่างสมเกียรติและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ในธรรมเนียมราชตระกูลในกรุงสยามเนี่ยพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงอธิบายถึงผู้ที่จะมีนางร้องประกอบงานพระศพครับ จะมีได้เนี่ยต้องเป็นเจ้านายในลำดับชั้นเจ้าฟ้านะครับคือต้องมีข้าหลวงสำหรับร้องเพลงเห่ในเวลาบรรทมภายหลังจากที่ผ่านพระราชพิธีขึ้นพระอู่แล้วนั่นแหละครับ ด้วยทำนองและใช้คำที่ไม่เหมือนกับเห่เจ้านายตามธรรมเนียมนะครับ หากเจ้าฟ้าพระองค์นั้นสิ้นพระชนจึงมีนางร้องไห้พร้อมกับสร้างพระเมรุกลางเมืองด้วยครับท่านบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าอันหนึ่งถ้ามีข้าลูกหลวงมาเวลาประสูติแล้วเวลาสิ้นพระชนก็ต้องมีนางร้องไห้แลทำพระเมรุกลางเมืองใหญ่บ้างย่อมบ้างตามกาลเวลา เมื่อธรรมเนียมมอญร้องไห้เนี่ยถูกนำมาประยุกต์ใช้ในราชสำนักไทย บทบาทของนางร้องไห้ก็มีความเป็นแบบแผน และก็เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีที่สำคัญเลยนะครับ นางร้องไห้เนี่ยจะได้รับการคัดเลือกจากบรรดานางพระสนม นางพระกำนัล หรือผู้ที่ถวายตัวในราชสำนักครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในวัยกลางคนถึงสูงอายุครับ ผู้ที่มีน้ำเสียงไพเราะ มีความสามารถในการขับร้อง และเข้าใจขนบธรรมเนียมเนี่ยบทบาทของพวกเธอคือการประจำอยู่ใกล้พระบรมโกศนะครับ ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ และก็จะทำหน้าที่ขับร้องบทเพลงคร่ำครวญในเวลาสำคัญของการประโคมย่ำยามครับ ซึ่งเป็นการประโคมดนตรีที่บอกเวลาในพระราชพิธีศพครับ การประโคมย่ำยามเนี่ยจะมีขึ้นในช่วงเวลาสำคัญต่างๆของวันนะครับ ได้แก่ย่ำรุ่งในช่วงเช้ามืดครับ แล้วก็เที่ยง แล้วก็ย่ำค่ำ แล้วก็ช่วงยาม สองยาม และสามยามในช่วงดึกละครับ ทุกครั้งที่ดนตรีประโคมขึ้นเนี่ย เสียงขับร้องของนางร้องไห้ก็จะกังวานตามมาครับ สร้างบรรยากาศแห่งความเศร้าโศก แล้วก็อาลัยซึมซับไปทั่วบริเวณครับ จำนวนของนางร้องไห้เนี่ยจะแบ่งเป็นต้นเสียงเนี่ยประมาณสี่คนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่นำการร้องและควบคุมจังหวะทำนองครับ ส่วนที่เหลือประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนเลยเนี่ยจะเป็นลูกคู่ครับ คอยร้องรับตามต้นเสียงครับ ต้นเสียงก็จะเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการด้นกลอน หรือว่าประพันธ์บทคร่ำครวญที่เข้ากับสถานการณ์ และก็คุณลักษณะของผู้ล่วงลับในขณะนั้นครับ การร้องของนางร้องไห้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่เสียงร้องไห้ฟูมฟายจนเสียสตินะครับ แต่เป็นการร้องที่มีการควบคุม มีจังหวะมีทำนองนะครับ และก็มีเนื้อหาที่ชัดเจนครับ แต่ก็นั่นแหละครับ แม้จะมีเสียงสะอื้นแทรกเป็นระยะระยะ แต่ก็อยู่ในขอบเขตของความสงบเสงี่ยมและก็งดงามตามแบบแผนของราชสำนักครับ ในรัชกาลที่ห้าเนี่ยโดยเฉพาะในงานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยถือเป็นครั้งสุดท้ายครับที่มีการจัดให้มีนางร้องไห้ตามราชประเพณีอย่างเต็มรูปแบบครับ ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้จัดการคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงทิพยรัตน์กิริกุลินีนะครับ และที่น่าสนใจก็คือเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ซึ่งเป็นเจ้าจอมพระองค์สุดท้ายในรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในต้นเสียงร้องนำด้วยนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์อย่างลึกซึ้งล่ะครับ เนื้อหาของคำร้องของบรรดานางร้องไห้เนี่ยเป็นการถวายความจงรักภักดีครับ ที่เหล่าข้าบาทบริจาริกาเนี่ยจะขอตามไปปรนนิบัติยังสวงสวรรค์ครับ แล้วก็ถึงกับมีเรื่องเล่าในราชสำนักตามที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบมานะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับ ได้ยินเขาเล่ากันว่าทูลกระหม่อมปู่เมื่อเสด็จลงไปเยี่ยมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่สาม ได้ทรงฟังนางร้องไห้ มีกระแสท้วงว่าก็ถ้าใครๆจะขอตามเสด็จไปเสียหมดแล้วใครจะอยู่รับใช้พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่เล่า ครั้งนั้นเลยต้องงดนางร้องไห้ในเวลาที่ทูลกระหม่อมปู่เสด็จลงไปอยู่ที่พระมหาปราสาทในการปฏิบัติหน้าที่นางร้องไห้เนี่ยจะต้องแต่งกายด้วยชุดนุ่งขาวห่มขาวนะครับซึ่งเป็นสีที่เป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์และการบำเพ็ญบุญในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยโบราณครับ สีขาวเนี่ยแสดงถึงความบริสุทธิ์และความสะอาดนะครับส่วนการห่มขาวเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงการปลงการละทิ้งซึ่งกิเลสและเครื่องประดับต่างๆครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย นางร้องไห้จะได้รับข้อยกเว้นไม่ต้องโกนศีรษะเหมือนกับผู้ที่อยู่ในระหว่างพิธีไว้ทุกข์ในพระราชพิธีพระบรมศพของพระมหากษัตริย์นะครับ การโกนศีรษะนี้เป็นธรรมเนียมปกติสำหรับผู้ที่ไว้ทุกข์ในสมัยนั้นครับแต่การยกเว้นนี้อาจจะเป็นไปเพื่อให้นางร้องไห้เนี่ยยังคงรักษาภาพลักษณ์ภายนอกที่เหมาะสมกับการเป็นผู้หญิงในราชสำนักที่ต้องดูแลความงามและก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่ต้องปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนนะครับ ธรรมเนียมนางร้องไห้เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อและวัฒนธรรมการแสดงความอาลัยต่อผู้ล่วงลับที่แตกต่างไปจากการแสดงออกในปัจจุบันนี้นะครับ ในสังคมโบราณเนี่ยการเสียชีวิตของผู้ที่มีฐานะสูงส่งโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์และก็เจ้านายชั้นสูงเนี่ยถือเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ครับและก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนทั้งแผ่นดินทีเดียว การแสดงความโศกเศร้าเนี่ยจึงไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวเท่านั้นครับแต่ว่าเป็นพิธีกรรมร่วมกันของสังคมครับเพื่อเป็นการยกย่องและก็เชิดชูผู้ตายอย่างสูงสุดครับ การขับร้องบทเพลงคร่ำครวญที่เต็มไปด้วยการสรรเสริญคุณงามความดีเนี่ยเป็นประกาศให้ผู้คนได้รับรู้ถึงคุณูปการและความสำคัญของผู้จากไปครับ และยังเป็นการปลอบประโลมจิตใจของผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ สร้างความรู้สึกร่วมในความโศกเศร้าเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการพลัดพรากนี้ไปได้นะครับ ในความเชื่อของชาวมอญเนี่ยการที่มอญร้องไห้เนี่ยถือเป็นจารีตประเพณีที่ดีที่ลูกหลานและผู้ใกล้ชิดควรปฏิบัตินะครับ เพื่อระลึกถึงพระคุณของผู้ที่ล่วงลับครับการทำตัวให้แตกต่างจากปกติเพื่อแสดงว่ากำลังมีทุกข์ถือเป็นการแสดงออกถึงความเคารพอย่างสูงสุดนะครับ ครั้งสุดท้ายที่มีนางร้องไห้ตามพระราชประเพณีเนี่ยก็คืองานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ แต่ธรรมเนียมนางร้องไห้ก็เริ่มจางหายไปจากราชสำนักไทยอย่างเป็นทางการนะครับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกครับ พระองค์เนี่ยทรงมีทัศนะที่ทันสมัยครับ และก็ทรงมองว่าธรรมเนียมบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของนางร้องไห้เนี่ยแหละครับ ซึ่งเรื่องนางร้องไห้เนี่ยเป็นสิ่งที่รบกวนพระทัยพระองค์นะครับ ตลอดงานพระบรมศพของพระราชบิดาของพระองค์นั่นแหละครับ เพราะว่านางร้องไห้เนี่ยจะเริ่มร้องตรงเวลากับการประโคมพระบรมศพครับ ทำให้พระองค์ทรงเห็นว่าเป็นการให้รู้สึกรกหูเสียจริงๆครับ และก็การร้องซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยไม่เป็นการร้องไห้จริงๆด้วยนะครับ กับทั้งยังส่งเสียงรบกวนเวลาที่พระเนี่ยกำลังถวายพระธรรมเทศนาครับ รวมไปถึงความประพฤติของผู้ที่ไปฟังด้วยล่ะครับ และก็ตัวของนางร้องไห้เองที่แสดงกริยาขาดความเคารพในกาลเทศะอย่างยิ่งครับ ความไม่เหมาะสมหลายประการที่ไม่ต้องด้วยพระราชนิยมเนี่ยทำให้ทรงมีพระราชดำริครับที่จะยกเลิกธรรมเนียมการพระบรมศพดังกล่าวครับรัชกาลที่หกท่านบอกอย่างนี้นะครับบอกว่าฉันเองโดนเข้าอย่างนั้นก็โกรธและต้องสั่งให้หยุดเหมือนกัน แต่มีคนที่ชอบนางร้องไห้ก็มีมาก เพราะเหตุต่างๆพวกคนชั้นเก่ามีกรมนราธิปเป็นต้นชอบเพราะเห็นว่าหรู ในพวกชั้นใหม่ๆไปฟังกันแน่นๆเพราะไม่เคยฟังจึงอยากจะฟังฉะนั้นก็มี แต่ที่ไปฟังสำหรับความต้องการส่วนตัวก็มีเช่นผู้ชายไปฟังเพราะอยากเห็นตัวนางร้องไห้หรือถือเป็นโอกาสได้ไปพบปะกับผู้หญิงที่ไปฟังนางร้องไห้อีกต่อหนึ่งก็นับว่าการฟังนางร้องไห้เนี่ยเหมือนกับไปฟังสังคีตมหรสพกันเลยล่ะครับเพราะว่าฝ่ายผู้ที่เป็นนางร้องไห้เองเนี่ยก็ออกจะถือเป็นโอกาสเช่นกันครับที่ออกไปประชุมคุยกันคล้ายๆกับไปสโมสรครับ และก็ด้วยเหตุทั้งปวงเนี้ยรัชกาลที่หกท่านถึงบอกว่าฉันจึงได้เกลียดนางร้องไห้และสั่งไว้ว่าเมื่อถึงงานศพฉันขออย่าให้มีนางร้องไห้เลย และเหตุผลนานาประการนี้แหละครับพระองค์ก็มีพระราชวินิจฉัยให้เลิกธรรมเนียมนางร้องไห้ไปในที่สุดครับเพื่อปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยและก็ความเหมาะสมในพิธีการต่างๆครับคุณผู้ฟังครับแม้ว่าธรรมเนียมนางร้องไห้จะสิ้นสุดลงในทางปฏิบัตินะครับแต่ว่าร่องรอยของนางร้องไห้เนี่ยยังคงปรากฏอยู่ในวรรณกรรมไทยหลายเรื่องครับโดยเฉพาะแนวคิดของสัลลาปังคพิสัยครับซึ่งหมายถึงการพรรณนาความเศร้าโศกเสียใจการร้องไห้คร่ำครวญอย่างลึกซึ้งครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับที่มีการบรรยายถึงฉากตัวละครเนี่ยร้องไห้คร่ำครวญถึงคนรักหรือผู้เป็นที่รักจากไปอย่างโหยหวนครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการแสดงออกทางอารมณ์ที่คล้ายคลึงกับการร้องไห้ในพิธีศพครับในปัจจุบันเนี่ยนางร้องไห้หรือว่ามอญร้องไห้เนี่ยอาจจะไม่ปรากฏในรูปแบบการปฏิบัติพิธีกรรมเช่นในอดีตแล้วนะครับ แต่ยังคงถูกนำเสนอในฐานะการแสดงทางวัฒนธรรมครับ หรือว่าเป็นการบรรเลงประกอบในดนตรีปี่พาทย์มอญนะครับ ในงานศพบางแห่งครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงประเพณีโบราณ และก็คุณค่าทางศิลปะที่ซ่อนอยู่นะครับ เป็นการรักษาและก็สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม ให้ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนครับ นางร้องไห้ไม่ใช่เพียงแค่การร้องไห้ธรรมดาหรอกครับ แต่ก็เป็นพิธีกรรมอันซับซ้อนที่สะท้อนถึงความเชื่อ คติ และการแสดงออกทางอารมณ์ครับ รวมถึงการยกย่องผู้ตายในสังคมไทยโบราณครับ ซึ่งแม้จะเลือนหายไปตามกาลเวลาเนี่ย แต่ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันงดงาม และก็น่าค้นคว้าครับ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจถึงมิติทางวัฒนธรรม และก็สังคมในอดีตได้อย่างลึกซึ้งล่ะครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ว่านางร้องไห้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของประวัติศาสตร์ครับ ที่เลือนหายไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ แต่เรื่องราวเบื้องหลังเนี่ยกลับสะท้อนให้เห็นถึงมิติทางวัฒนธรรมครับ ที่ลึกซึ้งของสังคมไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคติความเชื่อเรื่องการแสดงความอาลัย การยกย่องผู้ตาย ไปจนถึงวิวัฒนาการของพิธีกรรมในราชสำนักครับ การศึกษาในเรื่องของนางร้องไห้เนี่ยจึงไม่ใช่เพียงการรื้อฟื้นอดีตครับ แต่ว่าเป็นการทำความเข้าใจถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมนะครับ ที่หล่อหลอมสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งแม้ในยุคสมัยนี้จะไม่มีนางร้องไห้ให้เราได้เห็นแล้วนะครับ แต่เรื่องราวของพวกเธอเนี่ยยังคงก้องกังวานอยู่ในบทเพลง วรรณกรรม และก็ความทรงจำทางประวัติศาสตร์ครับ เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความงดงาม และความซับซ้อนของธรรมเนียมไทยแต่โบราณได้อย่างไม่เสื่อมเลยล่ะครับ ทำให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการแสดงออกทางอารมณ์ และก็ศรัทธาที่แฝงอยู่ในทุกช่วงชีวิตของผู้คนครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ